กาบสวัสดีทับประสมวายู่ไกลอยู่ไกลเป็นพี่ดอกทางลางไทยพังลาเมื่อสุขุสุข้อนพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ่อคับซองสาวติ๊บ้านนาสาแนวเนาะพี่น้องเมื่อนี้สาวติ๊บ้านนาสาแนวก็ได้มีโอกาสได้ม,มาส่งน้ำบ้ามาทำพิธีสะลกอกเอ,อ่านาะพี่น้องอยู่ในวัดแห่งนี้เนาะพี่น้องนำอาญ,ญา พระอาจารย์ที่ว่าข้าวหลบหลังเธอน้องเป็นน้องมณีกัสติกามาน้องเป็นน้องในมาคาพานมาน้องเป็นก็คือนี่เป็นสถานที่วัดน้องเป็นน้องน้องก็คือบ้านเช้ากระดีเมืองสารวัตรแขวงสารวัตรน้องเป็นน้องมณีกัลสติกามาน้องเป็นน้องค่ะจันไ้ก็เป็นเบิ้งไปทุ่มในกัรน้องเป็นน้องเป็นพิธีแบบไหนน้องเป็นน้องเป็นสถานที่แบบมันกันนะแต่ว่าเป็นแบบวัดว่าอาหารน้องเป็นน้องเนาะ อันนี้ก็เป็นทางขนมทางเขาวัดเนาะพี่น้องนี่สติกกะมาน้อพี่น้องมาทำพิธี่น้ำเพลินไปแสดงขอน้ำเพลินวาอันนี้ก็น้องทรายก็ขนของเข้าไปเนาะพี่น้องนี่เขาป้าอาหารแห้งนาอพี่น้องไปทำพิธีเนาะพี่น้องนี่กาล้างเสร็จไปได้พี่น้องนี่สติกกะสีเทอรนี่ไปร้อขอค่ะ กําปาเยียมเนาะ่ห้อเป็นวัดเอาก็นอนได้ไอ่เป็นสถท้านทีเป็นเห็ดกะลังใบไม้เนาะพี่ แ่เล่ไปพพีกแล้วพีกลูกเพื่อนพิธีเตรียมมาน้องพี่น้อกกามีกระทู้ล่ะค่ะได้ย้ายยางี่เตรียมมาในวันนี้เตรียมของเพื่อนองเมื่อไรไปจยะ ที่ขอกับถึงมาก็มาทำพิธีแบบนี่คือกปสถานที่แบบมันนอกนะพี่น้องอ่ะค่ะแบบบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะแบบกลับมาไปกลับมาได้เลยนักปิศาถนนเนาะพี่น้องเนาะเขาเนี้ยเนาะพี่น้องที่มาทำพิธีกะ พระาอาจารย์มาทำพิธีนะพระอาจารย์เพื่อนพอความสบายใจใทุกสิ่งทุกอย่างได้คืนนออ้องพน้อง สอกนไทยกว่าสลักห okay. mm. okay. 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 ่อพี่เราะสลักห่อไปบริษ right. ักราไปทำพิธี่นพิณก็มาเตรียมพิธีนี่หลนพี่น้องเลยกแบม่กินก็มีการเซ็นใบต่างๆที่มาทำไว้เราพี่น้องก็ไม่น้ำครับอะไรคือเขาเนี้ยคนละบอกหลักใหม่ใส่แต่พิธีนด้นพี่น้อง ัานียฮะจะได้ก็เป็นเบิ้งผู้ชนมการนะพี่น้องเดี๋วนี้เเิเตรียมตักตรงแล้วพี่น้องได้คุยเบืงราว่ามอนีอรสตีมมาทำเลยมันติป่วยพักระพนได้คุยน้องัือโคครบารปลเข้ามเรีนเขาเอาแ่นเียนัน่จะนานคู่ก่อนไจาที่จับ้านก็งไปรอวัดสถานที่กบี่แบบ

มาทำกีจ้าค่ะผยกาผ้าูยเป็นนอมากเลย็ดมันเห็ดเมสววเนาะพี่น้องป้าใส่กระทานด้วยจะกลยาโบตกตุ่น่เพี่นองป่าซี่ไเว่าใส่ช่งใส่เหลี่ยมาเออแต่ชิกีได้ค่ะ очку ствен xZ n I love you